สวัสดีครับ เพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ วันนี้ไลฟ์สดนะครับ อาจจะติดขัดนิดหนึ่งนะครับ นี่คือมาช่วยเด็กน้อยนะครับ ที่บ้านของเขานะครับ นี่นี่นี่เนี่ยแค่นี้แหละ อยู่เพิงแค่นี้แหละครับ มีมุ้งอยู่สามคนพ่อแม่ลูก อืม เก็บขยะขายนะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไม่มีแม้แต่ห้องน้ำนะครับ เอ่อ ห้องน้ำไม่มีนะครับ ก็เข้าป่า เข้าป่าอย่างเดียวนะครับ ป่าเนี่ย แล้วอาบน้ำกันยังไง ไม่มีที่อาบน้ำ อืม นี่นะครับของที่ทางสุรินทร์ทีวี แล้วก็ทางช่องเราได้เอามาช่วยกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณนายกแป๊บซี่นะครับ หรือนายโรจนิน หิรัญโชคอนันต์นะครับ ที่เอ่อช่วยเหลือข้าวสารแล้วก็จะมีตามมาอีกนะครับ กับน้องคนนี้นะครับ เอ่อสอบถามน้องเขาเรียนป ห้าแล้ว นี่นะครับ อยู่ประมาณนี้ อืม อยู่แค่นี้ฮะ อยู่กัน ก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ ก็ทางคุณโจ้และก็สุรินทร์ทีวีก็ได้เอ่อรับทราบเรื่องจากตม.ของสุรินทร์นะฮะ กับน้องที่เรียนอยู่ราชมงคลนะฮะ แล้วก็ลองประสานงานมาทางที่คุณโจ้ก็รีบมาช่วยกันเลยนะครับ ตรงนี้นี่คือน้องผู้หญิงนะครับที่ได้รับเนี่ยนะครับ คือบ้านของเขา เนี่ยน้องคนนี้ก็เอาจักรยานเอาของกินของใช้มาให้ไฟฟ้าไม่มีใช้นะครับ อยู่ในตัวกังแอนหรือตัวปราสาทอำเภอปราสาทเลยนะฮะแต่ไฟฟ้าไม่มีใช้ เดี๋ยวเราจะแพลนให้ดูนะฮะว่ามุมเป็นยังไงนะฮะออกจากส่วนนี้นะฮะนี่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 เห็นเสาไหมฮะเนี่ยเสาก็อยู่หน้าบ้านเนี่ยนะฮะแต่ไม่มีไฟใช้เนี่ยนะฮะเนี่ยเนี่ยตรงข้ามกับบ้านเลย แต่ไม่มีไฟใช้ ก็อยู่กันมืดๆนี่นะครับ ไฟหลวงยังมีเลย ก็อาจจะได้ใช้ไฟหลวงแอบแอบใช้ความสว่างตรงนี้ คนไม่มีก็ไม่มีจริงๆนะฮะเนี่ยก็เนี่ยมาช่วยอยู่ในลักษณะนี้แหละครับ ก็เบื้องต้นก่อนนะฮะตอนนี้ก็นี่นะฮะเบื้องต้นก่อนก็ได้อยู่ประมาณนี้นี่คุณธนินทัศน์คุณโจ้นะครับ ก็ได้มาช่วย ก็จะมีผ้าห่ม
เป็นเป็นพี่สาวคนโต
เป็นป้า
แต่ว่าเด็กเด็กเขาไม่ค่อยเต็มเนาะ อ่า ครับ
อืม
ค่อยๆสอน
อันนี้ถ้าฝนตกหนักก็เสร็จเลย ฝนตกหนักอยู่กันยังไง
น้องพวกเขาไม่ค่อยเต็ม อ้าวมอบให้ต่อ ไหนๆก็เอามาแล้ว
อืม
อ้าว
แต่ต้อง
รับมอบต่อนะ
อ้าว
อ่าเนี่ยเอาไว้ไปเสียบข้าง
คุณแม่
อืม
หลังนะ
เอามาเอา
ขอบคุณค่ะ
คุณคุณป้าบอกว่าให้ไปเสียบได้
ไม่ อืม
เสียบได้ไม่ได้ว่าอะไร
เอาไปเสียบได้นะ
อ่า
ค่ะ
หม้อหุงข้าว
ไฟเสียบได้หม้อหุงข้าว
นะ
ยกมือไหว้ก่อนสิ เออก้มด้วย
ครับเออ ไม่เป็นไรหรอกผมตั้งใจเอามาให้ทำดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอยู่
อืม อืม
ค่ะ
แล้ว เห็นคุณป้าได้
นี่
ผมก็ดีใจแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริง
ตอนเช้า
ผมก็ดีใจครับ
ค่ะ
อืม
ตอนเช้าเขาก็จะไปใส่บาตรทุกวันไม่มี
อืม ส
อืม
กับข้าวหรอก
าธุ
ไหนคะยังไง
จะไป
อืม
นะคะ
ทุกวันเลยขนาดป้ายังไม่เคยได้ใส่
อืมอืมอืม ครับ
แต่เวลาวันพระเขาจะไปทุกวันพระป้าก็จะฝากแกงไปให้
อืม อืมอืม อืมอันเนี้ยอานิสงส์
ไปทำบุญด้วย เพราะว่าป้าไม่มีเวลา
อานิสงส์ ครับอานิสงส์
อ่า
เช้าก็ต้องไปขายของหน้าตลาด
ของบุญ มีสายไฟไหมจะ
สายไฟ
ไม่มี
อ้าว
ไม่มี
ไม่มีสายไฟอีกก็ต้องหาสายไฟมา
ไปใส่บาตรตอนเช้า
ให้
ต่อให้แต่
จ้ะ
ใส่บาตรตอนเช้าพระที่เดินไปทุกวันเหรอคะ
ยายสายไฟป้าซื้อมาพันกว่าบาท จะต่อมาทางนี้อีกเงิน
จ้าเราทาง เราหมู่บ้าน
อืม
ป้าก็ไม่มี
อ๋อแล้วแล้ว
ก็ต้องไปหาสายไฟมาเสียบต่อ
แล้วทำยังไงหุงข้าวเองคะ
ทุ่งกับกับพื้นนี่ค่ะ
หาคนเดียวก็ต้องดูแลตั้งหลายคนเนี่ยมันก็
อ๋อแล้วหุงตั้งแต่กี่โมงคะถึงได้ทันใส่บาตร
ตีตีห้าตีตีสี่ตีห้าเลยแหละแล้วหก
อืม
มิกมิกถามป้าเขา
โมงวันขึ้นหกโมงตีห้าครึ่ง
ว่า
พระจะมาแล้ว
เจาะป้ายังเออเออ
เราจะไปใส่บาตร
อ๋อนี่ใส่บาตรทุกวันเลย
แต่เลขบัญชีก็งง
ทุกวันเลยไม่เคยมีกับข้าว
อืมดีมากเลย
นี่ก็มีหม้อหุงข้าว
เลยเขาก็ชอบใส่นะ
ว่ามันจะเป็นภาษา
ไฟฟ้า
ไม่ใส่ไปเผื่อ
อืม
ลงไป
เนี่ย
ได้ได้ อ่า
มีมีมี
มันอาจจะ
ไฟใช้ไหมคะ
อ่ะอ่ะแล้วหุงยังไงหุงเตานี้ใช่ไหมเนี่ย
เตามีเตาหมดเตาก็แตกหมดเลย
นี่เนี่ยเนี่ย เออเตา
แล้วได้อันนี้ไปจะหุงยังไงคะเนี่ย
เตาเนี้ยเนี่ยที่ที่ถวายพระทุกวันเนี่ย
เสียบตรงนั้นก็ได้
ได้ที่มา
หุงข้าวถวายพระทุกวัน
จ้ะ
ตักบาตรทุกวัน อืม
แล้วตอนนี้ก็หน้าเกี่ยวข้าวคนนู้นก็ให้ข้าวมาคนนี้ก็
แม่แล้วแม่
อืมอืม
ให้ข้าว
อ๋
อืม
มาข้าวก็ฝากเอาไว้บ้านตาน้อยนั่นแหละ
อ
อืมอืม
แล้วแล้วป้าทำอะไรคะมีรายได้ยังไงคะ
ป้าขายแกงจ้ะ
เออป้าเขาที่ป้าทำไอ้ตัวเล็กขาย
อ๋อ
กับข้าวก็ไปช่วยเขาทุกวันเลย
อืม
นี่ล้างหม้อล้างอะไรเสร็จแล้วก็ได้แต่ผัก
ช่วยเก็บขี้เหล็กมาขายช่วยล้างหม้ออย่างนี้ก็
เก็บปอกผักผักอะไรแค่นั้นเลย
จะให้ตังค์เขา
อืม
อืมพอได้ใช้
นี่ก็ยังติดเขาเดี๋ยวพรุ่งนี้ ป้าค่อยเบิกตังค์ให้เด้อเพราะว่าซื้อของ
อื
พรุ่งนี้เขาก็จะได้รับอีกตังค์เขา
ม ทางทางพี่สาวก็ขายขายกับข้าว
จ้า
อืม
อ่าโอเค
ใช่
ตอนนี้เราก็ เอาของจะเก็บไว้ตรงไหนครับคุณป้าขา
ไว้ทางทางนี้ก่อนตรงนี้
อ้าวเดี๋ยวดูซิเขาจะเก็บตรงไหน
เขานั่นแหละ
อ่าลองดูลองดูลองดู
นะช่วยกันช่วยกันเอามาลูกพวก
ลองเปิด
ลองดู
เราจิตอาสาลูกช่วยยกของ
ลองเปิด
อ่าเชิญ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 
หน่อยเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด อ๋อมึงยังเปิดไม่ได้เดี๋ยวยุงเนาะ
อ้าวเดี๋ยวจะหาไฟโซลาร์เซลล์มาให้
เอาฝน
อ๋อไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วย
ไม่มีไฟฟ้าใช้เลย เดี๋ยวเอาไฟโซลาร์เซลล์มาติดให้นะ
ไอ้หน้าผู้ใหญ่มอง
เป็นบุญเป็นกุศล
ใจมันเน่า
ผู้ใหญ่ไม่อยู่
ยายปนไปงานศพ
ยายก็ได้ใช้ด้วยกันนั่นแหละ
ได้ใช้ด้วยกันนั่นแหละยาย
ไม่ ไม่ธรรมดานะเตาเตาเนี้ย
ของยายโตมาแล้วจ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
ไหนยายอยู่ตรงไหน
หุงข้าวถวายพระทุกวัน
โอ้
ตักบาตรทุกวัน
บาททุกวันข้าวกลองยังถึงหกโมงตรงเลยตีห้าครึ่งเนี่ย
อืม
มาเลย
ข้าวสารข้าวสารแบ่งให้ยายสักกระสอบต่างคนต่างหุงใช่ไหมคนละหม้อใช่ไหม อ้าว ยาย
อืมอืมไปจะตู้จัด
ยายครับยาย
ยายยาย
เอาข้าวสารมาให้ เป็น
อืม
ผ้าห่มเอามาสองผืนไง ฝากให้คุณยายข้าวสารนี่ไม่ใช่ของผมเด้อของนายกจักกี้ รู้จักเนอกครับท่านฝากมาให้ของขวัญปีใหม่ครับ
เออยายยายไปหนึ่งหนึ่ง
อืม
หนึ่งหนึ่งไป
นั่นแหละไม่เป็นไรก็อยู่
บ้านยายมีไฟไหม อ๋อ เอายาย เอาผ้าห่มมาให้ยายด้วยนะจ๊ะ ผ้าห่มปันสุขปันน้ำใจ จากสายบุญสุรินทร์ทีวีครับคุณยาย ขอให้ยายมีความสุขมากๆเนาะสวัสดีปีใหม่ครับ
อืม
ไหนไปดูบ้านยายหน่อย
นี่ไงเตา อืม อืม หุงข้าวตักบาตรทุกวันไม่ธรรมดา ไหมหนูตักบาตรทุกวันไหม อ๋อทุกวันเนี่ยน้องน้องคนนี้แหละฮะที่มาช่วยเนี่ยดีใจไหมได้จักรยาน
ดีใจ
ขี่เป็นไหมเนี่ย
ที่เป็น
อืมเรียนปอะไรแล้ว
ปห้าแล้ว
ปห้าแล้ว อืมดีมากเลย อืมดูไป ก็สภาพอยู่อย่างนี้แหละครับก็ ก็ทางคุณโจ้นะครับสุรินทร์ทีวีก็ได้มาช่วยเนี่ยเตรียมรถจักรยานให้น้องเขาหนึ่งคัน นะ เนี่ยน้องคนนี้แหละ นะครับปห้าแล้ว
ไปดูเพื่อนเรียกว่า
แล้วก็ ไม่มีไฟนะฮะเนี่ยบ้านหลังเนี้ยอยู่ในในตัวแหล่งความเจริญแต่ไม่มีไฟแต่มีไฟเนี่ยนะฮะนี่เห็นไหม เนี่ย ไฟหลวงอย่างเงี้ยมีใช้ แต่อย่างเงี้ยไม่มี อืม ก็เดี๋ยวก็คงมีเอ่อทางหน่วยงาน น่าจะเข้ามาช่วยเหลืออีกนะฮะ เพราะว่าจริงๆเขาไม่มีห้องน้ำเขาจะเข้าป่า ห้องน้ำจะเข้า ทำธุระอะไรก็ไม่มี จะอาบน้ำก็ไม่รู้ไปอาบตรงไหนอาบน้ำที่ไหนหนู
เด็กมันไม่ค่อยอยากไปเรียนอ่ะเรื่องของเรื่องปัญหาเนี่ย
อาบตรงนี้เลยอาบอาบน้ำอาบที่บาร์นู่นเลย
ปัญหาคือไอ้เหมียวไม่อยากไปเรียน
อ๋อ แล้วมีไม่มีน้ำประปามา
มีค่ะ
อืมอืม
แต่แต่ขาดแต่ใจไอ้ไฟอย่างเดียว
แล้วห้องน้ำอยู่ตรงไหนห้องน้ำ
อ๋อขาดแต่ไฟอย่างเดียว
เอาแล้วเข้าเข้ายังไง
เข้าพอทีก็ไปเข้าในป่า
เข้าในป่าแล้วแต่เสียมไป
ในป่า
เตรียมมาเข้าลึกๆเลยมันต้องเตรียม
ชีวิตเนาะ นี่แหละชีวิต
อืม
อืมอืมอืม
ไหนหนูพี่ถามหน่อยนี้ก่อน
มืดไม่มีใครนอนถ่ายรูปหน่อย
หนูชื่ออะไรคะเด็กหญิงอะไร
อย่ายิ่งธนาภา
อืมแล้วเวลาเข้าห้องน้ำเข้าตรงไหนมีห้องน้ำไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย แล้วไปเข้าที่ไหน
ที่ป่า
ที่เข้าเข้าในป่า แล้วอาบน้ำยังไงอาบน้ำตรงไหนคะ
<laughs>
ในโอ่งตรงไหน
ไหนพาพี่ไปดูสิลูก
ไหนไปดูพาพี่ไปดู
ในในโอ่งอยู่ไกลไหมเนี่ย มีไฟไหมเนี่ยโอ่งอ่ะ นี่คือสาธารณูปโภคนะครับของคนบ้านเราก็ยังขาดกันอยู่อย่างนี้
ไปตามมาเดี๋ยว ช่วย ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจว่า
เดี๋ยวไฟโซลาร์เซลล์มาติดให้
ช่วยยายใช่ไหม
ให้เลย จะให้คนอื่นที่จนๆเหมือนกันด้วย
อื
อืม
มคุณป้าจะเข้าใจว่า
จริงๆคืออยากเขาถึงไม่ได้ทำบ้าน ไม่รู้น่ารักน่ารักแต่มัน
อืม
นี่นะครับ โอ่ง
วันนี้เราก็ มาช่วยได้นิดนิดหน่อยหน่อยพูดถึงว่านิดนิดหน่อยหน่อยแหละ
ที่อาบน้ำ
ก็มาเป็นกำลังใจให้ ก็ให้น้องเขาไปเรียนเนาะเพื่ออนาคตของเขานะคะ วันนี้มีสมุดมาให้นะคะป้ามีสมุดมีปากกามาให้ อ่าเขาจะได้ขยันตั้งใจไปโรงเรียน
อืม
เหมียว หนูได้หนูได้ของแล้วหนูถูกใจอะไรมากที่สุดเลย ชอบอะไรมากที่สุดเลยวันเนี้ยที่คุณโจมาให้เนี่ย ฮะ
สุดจะมา
อืม แค่นี้แหละ ชีวิตคน อ๋อ
ตรงไหน เอาเหรอ
อืม
ไม่เป็นไรพี่จะมาอุดหนุน add ไอ ดี ไลน์พี่สุรินทร์ทีวี สุรินทร์ ภาษาอังกฤษเลย
อืม บางท่านเข้ามาชมตอนหลังก็จะไม่เข้าใจว่านี่คือเหตุการณ์อะไรนะฮะ เราก็ไม่ช่วยเด็กน้อยนะครับ น้องคนนี้นะฮะ
เคมิตใหม่
คือนี่บ้านแกเป็นอย่างนี้
เออแกก็ใจบุญ
เนี่ย
วันก่อนแกไปขนข้าวสารให้พี่ให้ทางนู้นร้อยกระสอบแล้วก็ของพี่สองร้อย
เนี่ยบ้านเป็นอย่างนี้ เห็นไหม
นายกแท็กซี่เขาก็มีเมตตานะให้พี่ไปแจก
เนี่ย ห้องน้ำไม่มีนะครับที่อาบน้ำไม่มีห้องน้ำก็เข้าป่า
แจกทีละร้อยกระสอบทีละร้อยกระสอบก็ทำอย่างนี้มาโดยตลอด
จริงๆอยู่บริเวณนี้มันจะอยู่ในตัวเมืองนะฮะ ตัวเมืองของอำเภอปราสาท ก็จะอยู่ประมาณนี้
คือมีเคสเรา
นะครับ เอ่อ ทางสุรินทร์ทีวีหรือคุณโจ้นะครับ
คือมีถ้ำสมาคม
ก็ได้ชวนมาบอก
สมาคม
เอ้ย ไปทำบุญกันไหม
สมา
ไปช่วยเหลือเด็กไหม
คนยากไร้ยากจน
ผมก็เลยมาเลยนะฮะ ก็เตรียมมีคุณโจ้ก็เตรียม
ทำจริงอ่ะ ทำจริงแล้วก็
รถจักรยานมาให้น้องเขา
ที่มี เอฟ ซีตามมา
นี่นะครับ แล้วก็
ที่ทำ
มีข้าวมี ของกินบางส่วนนะครับ มีน้ำนะครับ แล้วก็หม้อหุงข้าว
ไม่ได้บอก
นะครับ มาให้
เราขอมาดูเคสก่อน ถ้ามันมา
ก็อาจจะเป็นเคสหนึ่งที่จะต้องมาช่วยอีกสักพักหนึ่งนะฮะ ให้มันผ่านไปจากจุดตรงนี้
เดี๋ยวเอาแค่ ไฟโซลาร์เซลล์มาให้มาทำห้องน้ำให้
อืม
ไปให้แม่บอกว่า
ก็จบแล้ว แต่ดูน้องเขาไม่เป็น
หรือไม่ต้องบอก
คือต้องเข้าใจเด็กเด็กที่แบบ มันเป็นแบบเนี้ยเขาไม่ได้ต้องต้องการที่จะเกิดมาแบบนี้นะ
อืม ไฟก็ไม่มีใช้นะฮะ ไฟฟ้าไม่มีใช้ เนี่ยบ้านอยู่แค่เนี้ยสามคนพ่อแม่ลูก
เดี๋ยวเสกให้ครับ เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดมาเสกให้เลย
อืม ยี่สิบแปดนี้คุณโจ้บอกว่าจะมาเสกให้เลย เนรมิตให้เลย เป็น เป็นตู้คอนเทนเนอร์มาเลยไหม ยกมาวางเลย ครับ ก็
ยกไปของไป
ขอบคุณสำหรับการเข้ารับชมนะครับ แล้วก็ ผมก็ขอยุติการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ